พลอยชอบคนขี้หึงหลังโต้งทูพีร้องเพลง ชัดมากพลอยบอกชอบคนขี้หึง หลังโต้งร้องเพลงในหน้ากากนักร้อง แห่ลุ้นกันหนักมากเลยจริงๆ ว่าจะมีคู่รักป้ายแดงอีกคู่หรือเปล่าสำหรับนักแสดงสาวพลอยเฌอมาลย์ที่กำลังถูกจับตามองความสัมพันธ์กับแรปเปอร์สุดหล่อโต้งทูพี เพราะระยะหลังมีภาพของทั้งสองคนรวมเฟรมเดียวกัน เจอกันบ่อยทำเอากองเชียร์ลุ้น อยากจะให้โต้งพลอย โลกสดใสเป็นสีชมพู ล่าสุดดูเหมือนว่าจะมีลุ้นหรือเปล่ากับการลงภาพของพลอยเฌอมาลย์กับแคปชั่นประกาศชัดๆว่าชอบนะคนขี้หึง ซึ่งการโพสต์นี้ทำให้หลายคนฟินไปตามๆกัน เป็นช่วงจังหวะเวลาพอดีที่โต้งทูพีได้ร้องเพลงขี้หึงของซิงลี่ฟู ภายใต้หน้ากากคิงโพดำในรายการกากนักร้องจังหวะดีแบบนี้แฟนๆแห่เชียร์พร้อมๆกับลุ้นกันเลย จากคำใบ้สัมภาษณ์ของโต้งทูพีก็ดูจะไม่ปฏิเสธด้วย เพราะแอบปลื้มพลอยมานานแล้วนั่นเอง